สวัสดีครับผมกลับมาพบกับเพจ We Shoot Steel Ball นะครับ คลิปนี้ก็จะมาส่งยางให้กับลูกค้านะครับผม ตัวนี้เป็นยางสูตร ที จี สิบห้า สาม นะครับ ใช้ยิงในท่าทาบแก้มนะครับผม ตัวนี้นะครับ ก็ลูกค้าสั่งเข้ามานะครับ เดี๋ยวจัดส่งให้เนาะ นะครับ ก็ถ้าใครสนใจนะครับผม ยางสูตรนะครับ ที่ใช้ยิงในท่าทาบแก้มหรือว่า ยิงหลังหูก็มีนะครับ มีจำหน่ายนะครับ ที่เพจ We Shoot Steel Ball นะครับ ช่วยกดไลค์กดแชร์เพจให้ด้วยนะครับผมเนาะเพราะว่าก็ตอนนี้เป็นเพจใหม่ที่เพิ่งสร้างขึ้นมาก็ ยังไม่มีคนรู้จักมากนะครับ แต่ว่าใน YouTube ก็มีคนซับประมาณพันหนึ่งร้อยกว่าคนแล้วเนาะนะครับขอขอบคุณด้วยนะครับ ช่วยกดไลค์กดแชร์ผมด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้ผมหน่อยนะครับผมก็ถ้า สนใจยังไงติดต่อมานะครับ ที่เพจ We Shoot Steel Ball หรือว่า ไม่อ่า อยากติดตามผลงานก็ติดตามได้ที่อ่า channel We Shoot Steel Ball เหมือนกันนะครับ ชื่อเดียวกันนะ ก็สนใจ อยากจะสั่งของนะครับ หรือว่าทักมาสอบถามได้นะฮะ เพจ We Shoot Steel Ball นะครับ อ่าเพจ Slingshot ที เอช เพจเก่าลบไปแล้วนะครับ ผมไม่ต้องค้นหานะนะครับ ลบไปแล้วนะครับ ก็จะสร้างเพจใหม่แทนขึ้นมานะครับ นี่นะครับ เป็นยางพร้อมยิงพร้อมใช้งานนะครับจำนวนห้าคู่นะครับ อ่า ก็ถ้าสนใจยังไงก็ทักมาแล้วกันนะครับ เนาะ โอเคครับ เดี๋ยวผมส่งให้ลูกค้านะครับผม